เรามาต่อ คราวที่แล้วเลย ร่างกายของเราเนี่ย ถ้าเรา เรารู้ก่อนเนี่ย โรคภัยไงมันก็ไม่ มันมาเยือนแต่มันก็อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นาน เช่นอย่างถ้าเรา มีญาติพี่น้องเนี่ย <coughs> ญาติพี่น้องเรา เจ็บป่วย เราเหมือนมีหนูลองยานะถ้าถ้าให้ดีก็คือ ถ้าญาติพี่น้องเราเจ็บป่วยเนี่ยเราจะมีที่ว่า ล่อเป้า <coughs> ล่อเป้าเนี่ยเป็นหนู หนูลองยาล่อเป้า อย่างถ้าเรา เช่นเอาเอาเราเอาเอาเอาตัวอย่างของจริงเลยเช่น เมื่อไม่นานมานี้ พี่ชายเพิ่งไปผ่า ผ่าตาต้อกระจก เนี่ยเรา เราก็ สามารถรู้ได้ก่อนเลยว่า ถ้าแก่กับเราสองปี ใช่ไหม โอกาสที่เราจะเป็นเหมือนเขามันก็มีสูงเราก็ระวังก่อนละตอนนี้ อาหารการกินอะไรก็ระวังออกกำลังกายพยายาม ให้เหงื่อออกเยอะๆ เหงื่อออกเยอะๆ <coughs> ให้ม่านตามัน ใช้ความร้อน ความร้อน อบซานอบซาวน่าอะไร จะบอกให้ฟังเลยนะ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ตอนเนี้ย อบซาวน่ามาสามครั้ง ดีขึ้นประมาณสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์มองใสชัดขึ้นเยอะมาก แต่เรา ยังไงเรามี เขาเรียกว่า เรียนรู้ จากโรคภัยเราจะรู้ก่อน ตรงนี้สำคัญมากเราดูคนในครอบครัวเรา เช่น อย่างพ่อแม่อย่างเงี้ย ก็มี ความดันเบาหวาน อย่างพ่อชอบไหว้พระ จุดธูป ดมบ่อย พอแกอายุเยอะขึ้นแกดมทุกวันทุกวัน แกก็มีปัญหาเรื่องปอด เราก็ระวัง เรา เวลาเราไหว้พระเราก็ส่วนใหญ่เราก็ไหว้ธรรมดา นอกจากเรา เรามีเขาเรียกว่า มีของไหว้อะพูดง่ายๆมีของไหว้เราก็ เราก็จุดธูป มีของไหว้เราก็จุดใช่ไหมเวลาไม่ไม่ไหว้ธรรมดาเราก็ไม่จุด แล้วแกไหว้แกไหว้เช้าไหว้เย็นแกจุดควันขโมงดม เนี่ย อันนี้ก็เป็นล่อเป้าคล้ายๆมีให้เห็น แล้วก็เลี่ยง แล้วโอกาสเราจะ เจ็บป่วยแล้วก็แทนที่เราจะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นง่ายหรืออาจจะเป็นเป็นยากหายเร็ว เข้าในกรณีนี้เลย เช่น อีก อีกรายหนึ่งเนี่ย เป็นอาหรือคุณอาเนี่ยคุณพ่อแล้วก็อาน้องพ่อ แกดื่มเบียร์มาสี่ห้าสิบปี ดื่มทุกวัน สามขวดสี่ขวด เป็นนักกีฬา เขตด้วยนะ เป็นนักกีฬาคือเป็นเป็นแชมป์แบดมินตันด้วยนะประจำจังหวัดเนี่ย เล่นลุยมาเลยกินมาเลย สี่ห้าสิบปี มีอยู่วันหนึ่ง แกมือชา ยกแขนไม่ขึ้นแกเคยครั้งแรกก่อนก็คือ ปากเบี้ยว ปากเบี้ยวเลยนะ ปากเบี้ยวก็ ไม่รู้จะทำยังไง แกก็ ไปหาหมอ หาหมอก็รักษาเมื่อก่อนรักษาที่ โรงพยาบาลพญาไท แล้วก็ รักษาหายนะ เป็นครั้งแรกก่อนคือ รักษาหายหายหายขาดเลย แล้วก็ผ่านมาอีกหลายปีแกก็ยังกินเหมือนเดิมแต่ออกกำลังกายหนักนะแกเอาเหงื่อออกหมดเลยนะแก เป็นนักนักกีฬาที่เก่งมาก แต่ก็บุหรี่ไม่สูบ กินแต่เบียร์ เหล้านิดหน่อยแต่กินแต่เบียร์หนักเบียร์ มาอีกครั้งหนึ่งผ่านมาอีกหลายปี ตอนอายุ ตอนนี้แกเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่ากินมาตั้งแต่อายุยี่สิบอะสิบกว่ายี่สิบแกก็กินแล้วอะ ดื่มตลอด ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่า ภาษา คอเหล้าเรียกว่าแดกเหล้าถ้าภาษาพูดเพราะหน่อยก็ดื่มเหล้า <laughs> แก กินจน เชื่อไหมว่า มีอยู่วันหนึ่งแก แกมือยกไม่ได้เลยนะ ขับรถแล้วอยู่ๆวูบเลยนะ จะเล่าให้ฟังเลย อันนี้เป็นความรู้เลยที่ว่าผ่านมาแล้วก็ มีหนูล่อเป้าแล้วสุดท้ายแกก็ต้องไป ทำการ ตรวจ อย่างละเอียดปรากฏว่าตรวจอย่างละเอียดอะ เป็นเส้นเส้นเลือดในสมอง คือความดันนั่นแหละมันสูงตีบมันจะระเบิดแล้วจะเส้นเลือดแตกแล้วในสมองเกือบแตก เกือบแตกเลยนะ แล้วก็ สรุปแล้วต้องทำการผ่าตัด ก็ผ่ามา ตอนนี้เราก็ เขาก็ หยุดเลิกเลยนะแกไม่กินอีกตลอดเลยตอนนี้ก็คือเหล้าเบียร์แกไม่กินเลย ดูแลสุขภาพมาก แล้ว นักกีฬาแกตีแบดตีมาตั้งแต่เด็กๆยี่สิบปี ตีมาถึงเดี๋ยวนี้หัวเข่า หัวเข่าก็พัง ก็หัวเข่าก็ผ่าตัดใส่เหล็ก ใช่ไหม แต่ เอามาเรื่องไอ้เส้นเลือดสมองตีบก่อน แกผ่ามาเสร็จแกก็หายนะ หายเป็นปกติ แต่ก็ยังมีวูบวูบเป็นระยะระยะ มีบางทีรูปวูบเป็นระยะ เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ที่ดูอะตอนนี้แกก็เจ็ดสิบกว่า เรามีหนูล่อเป้า <laughs> เอาอาเป็นหนูเอาพ่อเป็นหนู เราเห็นแล้วใช่ไหมเราก็ไม่เดินแทนที่เราก็กินเหมือนเขาใช่ไหมดื่มเหมือนเขาเราก็เบาลง หรือเลิกไปได้ก็เลิกไปเลยแต่เลิกมันก็จะไม่มีสังคมเราก็นานๆครั้งหนึ่ง หรือว่า มีงานแต่งงานรองานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่พวกนี้เราก็ดวนค่อยไปดวนนะก็ แต่ส่วนตัวเราจะก็ไม่ค่อยกินแล้วหรืออยากกินจริงๆก็ อาทิตย์ละวัน สองวันแล้วก็หยุด หรือเลิกเลยแต่เลิกได้มันก็ดีนะเพราะไม่มีประโยชน์ ถ้าให้ดีที่สุดก็เอาไว้รอเทศกาลงานส่ง มีงาน มีงานอย่างเงี้ย งานที่บอกงานแต่งงานบวชพวกนี้มันเป็นงานสนุกอยู่แล้วขึ้นบ้านใหม่ เลี้ยงรุ่นอย่างเงี้ย ถ้าทำได้นะจะมีความสุขมาก แล้วจะอยู่อีกนานชีวิต อันนี้เอาเรื่องเรื่องจริงเลยนะมาคุยกัน ถึงบอกว่าเรื่องทำไมเรา เราจะสังเกตพฤติกรรมเรารู้และอาการพฤติกรรมเนี่ย เรารู้หมด พฤติกรรมเราจะรู้ก่อน อย่างร่างกายเราอะ หมอเก่งๆเขาจะบอกคนเรานะ ถ้าเราไม่เจ็บไม่คัน ไม่เจ็บไม่คันมันก็จะจะไม่มีแต่ถ้าเริ่มเริ่มเจ็บเริ่มคันเนี่ยเราต้องหันมาดูละ เจ็บปวดเจ็บหรือคัน เราต้อง มีการเขาเรียกว่า ละเอียดกับ กับสิ่งพวกนี้ อย่างมาก ไม่เจ็บไม่คันก็ ไม่ต้องระวังเลยถ้าเจ็บคันนี่ก็ควรจะต้องเอาใจใส่ หนูลองยาเนี่ยยังยังหัวเข่าใส่เหล็กเนี่ย เราก็รู้แล้วใช่ไหมเป็นหนูเป็นหนูให้เราว่าเขาตีแบตกระโดดถ้าเราเล่นระยะเป็นเวลานานๆหัวเข่าพัง หรือออกกำลังกายถ้าเราเราใช้ออกกำลังกายบางอย่างถ้าใช้ทิ้งน้ำหนักมานานๆแต่อย่างนานของเราก็คือสิบคือปียี่สิบสามสี่สิบปีอย่างนี้ พวกนี้ไม่เหลือ นักวิ่งมาราธอนหรือใครจริงๆที่ว่าวิ่ง เยอะๆไม่มีใครรอด เพราะเราเราเป็นหนูมีหนูหนูหนูให้ดูแล้ว <laughs> เราเราต้องเขาเรียกว่าต้องมีความ เฉลียว มีไหวพริบอ่ะอ่าอ่าอ่าเราอย่าว่านั่นนะต้องถ้าเรามีไหวพริบเราก็จะแต่แทนที่ว่าเราจะ สิ่งที่ว่ามันดูแล้วมันเป็นเป็น ข้อผิดพลาดเราก็จะรอดไป ใช่ไหม ไอ้ความรู้ดีๆเรามีเยอะนะเราเดี๋ยว จะมีมาเรื่อยๆรับรองจะเป็นคนที่สุขภาพดีแข็งแรง หน้าตาผิวพรรณดี